งจะมีเมื่อปีธันวา64 แต่ว่ามันก็ยังมีความคาบเกี่ยวกันอยู่
ครับ
ก็พูดได้บางสมมติว่ากฎหมายเก่าเขาเอาจำนวนปริมาณยาใช่ไหม
อืม
0.375 สันนิษฐานว่าจำหน่ายหรือเทียบเท่า
ครับ
15 เม็ดอันนี้ถ้าโดนมาเนี่ยแค่ 0.375 เนี่ยโดนไปแล้วรับสารภาพนะ2 ปี 6 ประมาณ500
เต็มข้อ
บาท500 บาท นี่คือรับสารภาพนะ
เออเออ
โดนไป 2 ปี 6 เงิน500
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่ของ LO รถใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ 0983951967 และ
สบู่ไอยูสรรพคุณระเบิดที่ใครผัดเซลล์ที่เสียแล้วสนใจสั่งได้ที่เพจและไลน์นี้ ยาดมสมุนไพรตาหอมไทยดมแล้วหอมชื่นใจสนใจสั่งได้ที่ 095-259-6454 หรือแอดไลน์นี้ แก้วเก็บความเย็นเฟส แก้วมีความจุ2แบบให้เลือก20กับ32ออน หาดูได้ที่ Shopee และอาหารเลิศรส
แบ็คบิดเราตั้งใจทำให้ทุกมื้อ เป็นมื้อที่แสนพิเศษด้วย Beef Wellington Ready to Cook รับประทานอาหารสุดเลิศหรู ง่ายๆได้ที่บ้าน
ใครสนใจสั่งได้ที่ 0619511277 หรือหน้าเพจนี้
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งออฟพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่
วันนี้ผมได้แขกพิเศษนะสวัสดีครับพี่เบนซ์เลสซิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอิญสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงพี่เบนซ์เนี่ยหล่อ ใสมากนะอ่ะ
ครับ
ขอถามก่อนเลยตอนนี้พี่เบนซ์พ้นโทษออกมาเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว
ครับก็หลังจากที่จริงๆเริ่มต้นคดีตั้งแต่ปี 60 แล้วก็ต่อสู้มาตลอดเลย3ศาลเลยสู้สุดบ้าย จนฎีกายกฟ้องมาในตุลาปี 66ครับ
โอ้เร็วๆนี้เอง
ใช่ใช่ครับประมาณปีกว่า
และอยู่ข้างในเนี่ยนานแค่ไหน
ๆอยู่ข้างในต้องแบ่งเป็น2ช่วง
อืม
คือตอนแรกเนี่ยตั้งแต่ศาลชั้นต้น
ครับ
เราก็เข้าไปเป็นผู้ต้องขังระหว่าง
อืม
สู้ตั้งแต่ 60 จนถึง 61 แล้วก็ยกฟ้อง
อืม อืม
แล้วก็ ออกมาข้างนอกติด EM ออกมาประกันออกมาครับแล้วก็อยู่ระหว่างอุทธรณ์เนี่ยข้างนอก2 ปี 5 เดือนประมาณหลังโควิดปี 64 กลับเข้าไปใหม่เขาอุทธรณ์กลับคำพิพากษากลับ
อืม โอ้โห
จากชั้นต้นยกอุทธรณ์เข้าไปติดแล้วก็ขออนุญาตฎีกาต่อก็สู้ฎีกาอีกประมาณ2 ปี 8 เดือนเบ็ดเสร็จจะอยู่ข้างใน4 ปี 11 วัน
คือไอขอความรู้สึกนิดหน่อยดิพอเราประกันอุทธรณ์มาเสร็จ
ครับ
แล้วเราคาดคิดว่าอุทธรณ์น่าจะประกันได้ถูกไหม
ก็หวังลึกๆหวังลึกๆคือจริงๆของผมเนี่ยต้องอธิบายว่ามันเป็น2มูลฐาน
อืม อืมอืม
มันจะมีเรื่องของฟอกเงิน
อืม
แล้วก็เรื่องของยาเสพติด
อืม
ซึ่งเราก็สู้ทั้งหมดทั้ง2ฐานความผิดเลยนะฮะแต่ว่าชั้นต้นเนี่ยเขาลงฟอกเงินมาเราก็เลยประกาศติด
อืม
EM แต่เรื่องยาเนี่ยยกเลย
อืม อ่า
แต่พออุทธรณ์เนี่ยเราก็รออยู่2 ปีกว่าเราก็รอลุ้นว่าเอ้ยมันก็คงจะยกเหมือนชั้นต้นแหละถ้าติดก็ติดฟอกเงินก็อาจจะประกันได้เพราะว่าโทษมันไม่สูงสรุปว่า
อืม
อุทธรณ์มาแพ้หมดตัดมายกมาตลอด
อืม อืม
ไม่ต้องลุ้นประกันแล้วอัตราโทษขนาดนี้
ยกมาตลอดชีวิต
ครับยกตลอดใช่
โอ้โห
แต่ว่าเราก็ยืนหยัดที่จะสู้ไงเราคิดว่าก็บอกกับทุกคนที่บ้านเฮ้ยมันยังมีศาลสุดท้ายอะยังมีศาลฎีกาเป็นที่พึ่งแต่ว่ามันต้องเข้าไปติดข้างในไง
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมอัตราโทษขนาดนี้โอ้โหศาลไม่กล้าให้ประกันหรอก
อืม
ครับแล้วก็กว่าที่จะสู้ฎีกาไม่ใช่ว่าจะสู้ได้เลยนะต้องขออนุญาตฎีกาก่อนใช่ไหมว่าศาลฎีกาจะรับไว้พิจารณาไหมอย่างเงี้ยรอแค่อนุญาตก็ประมาณเกือบปีแล้ว
อืม
โอ้โห
เออ ไอ้เกือบปีนี่เราก็ต้องลุ้นแล้วว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะรับไม่รับถ้าไม่รับก็คือจบแล้วชีวิตไม่ต้องอะไรก็ตามนั้นเลยแต่พอดีว่าเขารับเสร็จก็ต้องรอไปอีกปี2ปีจน
อืม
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 ฎีกาก็ยกฟ้อง
โอ้ก็สู้จนถึงยกฟ้อง
สู้จนถึงดีสู้จนถึง
ใช่ใช่
ไอ้
ฎีกา
สุดป้ายเลย
สิ่งที่ สุดบ้าแต่สิ่งที่พี่อยากจะพูดก็คือด้วยตัวเองไม่ผิดถูกไหม
อืม
ครับ
แล้วอยู่
อืม
ครับ
ในระหว่างในการต่อสู้เนี่ยแต่กลับต้องไปใช้ชีวิตกับกลุ่มนักโทษที่เขาตัดสิน
อ่า
ตัดสินแล้ว
แล้วเนี่ย
ก็เหมือนเสมือนว่าเราอ่ะไปใช้ชีวิตเป็นนักโทษไปแล้วอ่ะ
ครับ อืมครับครับ
อืม ที่สุดแล้วเรากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วย
ครับ
เออ
ซึ่งพี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกเขาเรียกว่าคุกคดียาเสพติดบำบัด
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เผื่อน้องๆเยาวชนไม่เข้าใจตอนนี้ว่า
อืม
อ่า
ตอนเนี้ยโทษของมันเป็นยังไงบ้างซึ่งเปลี่ยนแปลงไปแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
อืมอืม
ก็อยากให้พี่เบนซ์ช่วยอธิบายให้
พี่เบนซ์
โอเคก็แต่ก่อนเนี่ยผู้ต้องขังที่เป็นคดียาเนี่ยไม่ว่าจะ
น้องๆฟังเยาวชน
อืม
เสพจะจำหน่ายจะอะไรเนี่ยเขาต้องเอาไปอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง
อืม
ครับ
อืม
เราก็ไม่รู้จักหรอกแล้วยินว่าบำบัดบำบัดเราก็นึกว่าเอ้ยเอาผู้ต้องขังเนี่ยไปบำบัดยาแต่จริงมันเป็นชื่อมันเป็นชื่อมันไม่ใช่ว่าเอาเข้าไปบำบัดไปเหมือนอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเป็นชื่อเขาก็คือว่าเรารับผู้ต้องขังคดียาเสพติด
อืม อืมอืม เออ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 
อืม
อืม
ทั้งที่ยังไม่ตัดสินและตัดสินแล้ว
ครับ
เนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
ก็คือว่าเอาไปเข้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพที่เราได้ไป
อืม ครับ
อ่าใช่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 
เปิดศูนย์ระหว่าง
อืม
ครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ ด้วยเดิมทีเนี่ยผมไม่เคยรู้เลยว่าอัตราโทษยาเสพติดมันร้ายแรงขนาดไหน
อืม
แต่เชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันติดคุกแน่
อืม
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 มันถูกจับมันติดแน่แต่ว่าอัตราโทษมันรุนแรงมาก
อืม
มันรุนแรงมากเป็นอัตราโทษที่สูงที่สุดคือประหารชีวิต
อืม
อืม
ครับแต่ก็ยังเป็นคดีที่ถูกจับมากที่สุดเหมือนกัน
อืม
ในคดีของผู้ต้องขังในประเทศไทยอาจจะประมาณ
เออ
70%ที่เป็นยาเสพติด
70 อัพด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ซ้ำ
ใช่
ด้วยความที่เราก็ไม่รู้จนเข้าไปอยู่ข้างในซึมซับ4 ปีกว่าก็เลยชอบค้นคว้าหาข้อมูล
อืม
อืม
ในเวลาว่างก็จะไปเปิดประมวลดูประมวลกฎหมายบ้างดูพรบยาบ้างอัตราโทษเท่าไหร่อะไรยังไงวันนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดว่าเอ้ยจริงๆโทษของยาเสพติดอ่ะมันสูงมากแล้วมันไม่คุ้มค่ากับเงินเพียงเล็กน้อยที่เราจะได้มา
อืม อืมอืม อย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นทุกวันเนี้ยไอตัวดีดเลยนะ25 บาทต่อหนึ่งหน่วยอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
เฮ้ย
ครับ
25 บาทนี่คือราคาแบบว่าราคาปลีกอะ
ราคาปลีกอ่ะ
อื
แล้วถ้าไปโดนจับมาแบบไปค้าขายแล้วไปโดนจับมานี่หายบ้าเลยนะ
ครับครับ
ข้าวไข่เจียวแพงกว่านะ
เออเออ
จริงไม่คุ้มไม่คุ้มมาก
ไม่คุ้มอ่ะ
แต่ว่าต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆกฎหมายยาเสพติดอ่ะเขาเพิ่งจะมีกฎหมายใหม่
อืม
เพิ่งจะมีเมื่อปีธันวา64 แต่ว่ามันก็ยังมีความคาบเกี่ยวกันอยู่ก็พูดให้ฟังสมมติว่ากฎหมายเก่าเขาเอาจำนวนปริมาณยาใช่ไหม
ครับ อืม
0.375 สันนิษฐานว่าจำหน่ายหรือเทียบเท่า15
ครับ
เม็ดอันนี้ถ้าโดนมาเนี่ยแค่ 0.375 เนี่ยโดนไปแล้วรับสารภาพนะ2 ปี 6 ประมาณ500
เต็มข้อ
บาท
อืม
500 บาท นี่คือรับสารภาพนะ
เออ
โดนไป 2 ปี
เออ
6เงิน500
อืม
แต่ถ้าขยับราคาไปหน่อยตามกฎหมายเก่าอ่ะเอาสมมติว่าสารบริสุทธิ์ประเภทหนึ่งนะเมทแอมเฟตามีนเป็นยาบ้ายาไอซ์สัก
อืม อืม
20G
อืม
กระโดดไปเลยตลอดชีวิต
อืม
20G ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ตีไปสมมติว่า500ก็ไม่กี่พัน
คนนั้นรู้ดี
ฮะ 20G เท่าไหร่สมมติสมัย
ก็ ถ้าเป็นยุคก่อนก็พอได้ตังค์อยู่พอได้ตังค์สักหลักหมื่นหลัก
อืม
หลักหมื่นแต่หลักหมื่นถ้าตัดสินมาเนี่ยศาลยกตลอดรับเหลือ25ใช่ไหม
อืม ไม่คุ้มอ่ะ
หลักหมื่นรับเหลือ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มอืม
25ปี 25ปีเนี่ยติดจริงๆก็เป็น10นะ
เป็น10 อัพ
10 กว่าแต่ถ้าราคาสุดท้ายเลยจำนวนราคาสุดท้ายเลยเกินโลหนึ่งสารบริสุทธิ์เกินโลหนึ่งหรือยาบ้าอาจจะประมาณ50,000 ประหาร
อืม อืม
อืม
ยกประหารรับเหลือตลอดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายาบ้ามันจำนวนมูลค่ามันกี่บาทแต่ว่าต้องมาติดคุกแบบเกือบทั้ง
อืม
ไม่คุ้มอยู่แล้วไม่ทางคุ้มเลยโอ้โห
ชีวิต ครับ ฮะ แต่ว่าภายหลังเนี่ยพอปี64เขามีการปรับ
อืม
ประมวลกฎหมายยาเสพติดหลายๆตัวรวมเข้าด้วยกัน
อืม
ซึ่งเขาก็จะไม่เอาจำนวนปริมาณยามาเป็นตัวตั้งและเขาจะดูพฤติการ
ครับ อ่า
ก็คือว่าศาลสามารถดูพฤติการได้ว่าไม่ต้องแบบยาเท่านี้อาจจะเป็นผู้เสพก็ได้
อืม
หรืออาจจะเป็นแค่ไม่ใช่ผู้ค้าอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้มีดุลพินิจศาลเนี่ยมาทำให้กำหนดโทษใหม่แต่ก็ยังรุนแรงเหมือนเดิมอยู่ดีมันยังมีวรรค1วรรค2วรรค
อืม อืม อืม
อ่า
3วรรค1 0ถึง15ปีวรรค2 2ถึง20วรรค 3 5ถึงประหารอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากแค่จับของกลางเยอะนะก็ยกประหารอยู่ดีเพราะฉะนั้นมองว่าตัวเนี้ยราคายาอาจจะมันจะถูกมากเลยใช่ไหม
อืม ทุกวันนี้ยิ่งถูกยิ่ง
ถูกมาก
ใช่ไหม
ตกต่ำมากอืม
แต่อัตราโทษมันยังสูงเหมือนเดิมไงอาจจะได้เงินมาแบบไม่กี่พันไม่กี่หมื่นเนี่ย
เออเนี่ย
อืม
ติดคุกไปแล้วแบบโอ้โหมัน10 กว่าปี20 ปีมันไม่คุ้มอะครับ
มันเสียหลายอย่างนะนี่ก็คือต้องดูต้องฟังเรื่องกฎหมายเลยนะเรื่องยาเสพติดเนี่ยบางทีเราไม่รู้ไง
ใช่ใช่ ครับ
บางทีคนเฮ้ย3,000 5,000ไม่รู้ถูกจับมามันหนักแค่ไหน
ครับแล้วมันจะมีกรณีที่ไม่มียาอีกคนที่ไม่มียาก็มอง
หายบ้าหายบ้า
อืม
ว่าแบบเอ้ยอาจจะเป็นรับจ้างเปิดบัญชี
อ่า
อ่า
เอาไปลงทะเบียนซิมผมไม่ได้รู้หรอกว่าเขาไปขายยาทำอะไรแต่จริงๆมันมีตัวเดิมมันมีพรบมาตรการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมันมี
อืม อืม
อืม
ข้อหาสนับสนุนสมคบ
เออ
คิด
ต่อให้คุณไม่มียาแต่ว่าเขาอ่ะจะตีรวมว่าเราเป็นหนึ่งในขบวนการค้ายา
โอ้
ใช่ไหม
ยอันตรายมาก
ไปเปิดบัญชีรองรับการโอนเงินไปเปิดซิมการ์ดไปเช่ารถเช่าบ้านเก็บรักษาเงี้ย
อืม เออโดนหมดอืม
โดนเท่าตัวการ ก็คือว่าถ้าตัวการยกประหารก็โทษเท่ากันประหารเหมือนกัน
โอ้โห
เขามองว่าร่วมกันทำ
ใช่ครับทำเป็นขบวนการ
อืม
ก็คือมันจะมีตัวสนับสนุนแล้วก็ตัวสมคบเข้ามาเนี่ย
อ่ะ ใครที่ยังอยู่เนี่ยใกล้ๆเพื่อนที่เป็นแบบนี้ก็อย่าไปยุ่งนะออกมาได้ออกมานะอย่าไปเอ้ยนิดๆหน่อยๆคิดว่าไม่มีอะไรหรอกไปเปิดบัญชีให้เขาไปช่วยเขาจัดโอ้โหโดนมาเนี่ยรู้เรื่อง
เออ อ่า ใช่ใช่
ไปเห็นแก่เอาง่ายเห็นแก่เสพเห็นแก่อะไรอย่า
อืม
ครับครับจริงๆย้อนกลับไปตัวผมเองเนี่ยที่มีคดีก็มันเป็นเกี่ยวกับการรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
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 การที่เลือกคนที่ไม่ดีเข้ามาใกล้ในชีวิต
เออ
ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นนักแข่ง
อ่า
ชอบขี่รถแข่งรถใช่ไหมสมัยย้อนกลับไปก็คิดว่าเอ้ยเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็คนพวกเนี้ยก็อาจจะชอบแต่งรถ
อืม
ชอบซิ่งชอบอะไรก็เอารถเข้ามาทำที่เรา เราก็ดีเพราะว่าเราก็ขายเราอยากขายของเราอยากแต่งใช่ไหมเราก็ไม่ได้สนหรอกว่าเอ้ยเขาเป็นทำอาชีพอะไรบางทีเราก็ไม่กล้าถามเขาหรอกเฮ้ยพี่เอาเงินขายยามาแต่งรถหรือเปล่า
เออ อืม ใช่จะไปถามได้ไงลูกค้า
ใช่ใครจะไปถาม
จะตอบไหม
มาเออใช่ป่ะใครจะมา
ไม่เออ
ใครจะไปถาม
ถามวะ
เขาบอกว่าไม่เอานะถ้าเป็นเงินยาผมไม่รับนะอย่างเงี้ยมันพูดไม่ได้
ใครอืมอืม อืม ใช่ใช่
บางครั้งเราอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนไม่ดีเกเรเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร
อืม อืมอืม
แต่ว่าเราต้องควรคัดกรองให้ดีเพราะสุดท้ายเนี่ยไอ้คนนั้นเนี่ยที่มีคดีเนี่ยอาจจะไปโดนจับเกี่ยวกับยามาแล้วสุดท้ายเนี่ยเส้นเงินเนี่ยมันมาชนกัน
อืม อ่า อืม
ก็เลยว่าเอ้ยเราเขาเคยมาซื้อของซื้อรถกับเราแล้วก็ไปถูกจับทีเนี้ยมันเป็นหน้าที่เราเนี่ยที่เดือดร้อนจะต้องไปชี้แจงให้ได้ว่ามันเป็นการค้าขาย
เออ
เราไม่ได้ไปอยู่ร่วมเป็นขบวนการค้ายาของเขาอย่างเงี้ยครับ
อย่าวุ่นวายสมมติซื้อกีตาร์ผมเนี่ยตัวละ150,000เอาตังค์มาเป็นทำอะไรมาเออใช่ป่ะ
อ่า เอาไหมเขาซื้อเราก็อยากขาย
เราก็อยากขายแล้วจะไม่ต้องถามให้พี่เอาเงิน150,000มาจากไหนอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่
มันใช่เรื่องไหม
ครับ
เออจะต้องระวัง
แล้ว ตอนเนี้ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันอะไรมาเกี่ยวข้องเยอะไปหมด
อ่านี่แหละเนี่ยอืม
ใช่อยากจะเตือนว่าตอนเนี้ยเรายังไม่มีปัญหาอะไรก็ดีไป
อืม
แต่เราควรที่จะมีมาตรการป้องกันในการทำธุรกิจเพราะว่ากฎหมายตัวเนี้ยมันให้อำนาจในการที่ปราบปรามเยอะมาก
อืม เออ
แค่บัญชีเส้นเงินแตะกันเนี่ยอาจจะซื้อกีตาร์ซื้อ
อืม
อืม
รถขายรถยืมเงินกันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขยายผลจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าเราเนี่ยเคยโอนเงินหากันกับเครือข่ายแล้ว
อืม
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีแจ้งข้อหาได้เหมือนกัน
โอ้โห
อืม ต้องระวังมากๆ
ต้องระวังมากเลย
อืม
ใช่
เอาจริงๆนะจะเล่นเราเนี่ยคือทุกรูปแบบเขาทำได้หมดเลยนะ
ครับ ครับ
บางคนแค่ไปยืมเงินยืมตังอะไรกันว้าวุ่นไปมันอืม
ใช่ใช่ครับครับ จริงๆมันพอมันมีคดีปุ๊บเนี่ยมันสู้กันเหนื่อยมันชี้แจงเหนื่อยบางทีเรื่องจริงเขาอาจจะไม่ฟังเพราะว่าเราไม่มี
อืม
อืม
หลักฐานใช่ไหมบางทีเรายืมเงินกันเราก็ไม่ได้ทำสัญญาเงี้ยยืม
อืม
อืม
50,000 100,000ก็เอ้ยเดี๋ยวคืนให้สิ้นเดือนไม่มี
อืม
อืม
สัญญาก็กลายเป็นไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ย
เออ
ครับครับ
และล่าสุดแต่ผมเห็นพี่เบนซ์เนี่ยไปแจ้งความ
ครับครับ
คือถูก กลุ่มเว็บปลอมใช่ไหมไอ้พวกเพจปลอมอะไร
เอาเพจปลอม
ใช่ใช่
ปลอม
อะไรเงี้ย
มันเยอะมากตอนนี้ใช่ไหมเขาก็จะไปตัดภาพนิ่งหรือภาพ
อืม
อืม
คลิปข่าวเรามาก็จะไปแปะโฆษณาลิงก์พนันว่าเนี่ย
อืม
อืม
แจกจริงเนี่ยเว็บนั้นเว็บนี้
เดือดร้อนเรา
เออหรือว่าอาจจะลงว่าเนี่ยถูกจับอีกแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไปตรวจค้นทรัพย์สินเจอจำนวนมากซึ่งได้มาจากการเล่นเว็บนี้
อืมอืม อืม
อะไรก็รวบรวมมาได้ประมาณ50 60 60เว็บเออก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความ
โอ้โห
อืม
ที่ตำรวจไซเบอร์เพื่อ
อืม
อืม
ที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ใจใช่ไหมเผื่อบางคนเขาไปหลงเชื่อจริงๆอย่างเงี้ยเออครับ
ได้แล้ว อืม ใช่ผมก็โดนเงี้ยผมโดนหนักมากโดนเยอะมากโดนหนัก
ใช่ไหมมีเยอะมากว่าถ้าใคร ถ้าใครโดนแบบนี้เนี่ยก็ไปแจ้งความไว้ดีกว่ายืนยันความ
อืม
อืม
บริสุทธิ์ใจ
ผมโดนไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่แค่เอารูปไปแปะเอารูปไปแขวนอะไร เอาไปทำเสียหายอย่างเงี้ย เอาไปทำว่าผมทำเมียแท้งมั่ง
อืม
ไปทะเลาะกับคนนั้นคนโอ้ทะเลาะทุกวัน
ครับ
คือมึงก็ขยันลงอ่ะพวกเนี้ยมันก็ขยันมันก็เข้าใจขยันทำอ่ะนะขยันสรรหาความคิดมันอ่ะไอ้ตัวเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่ปกติ
ใช่ไหมครับ
แล้วบางทีคนที่เป็นชาวบ้านที่เขาแบบทั่วไปที่เขาเล่นแค่เล่นๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่านี่มันปลอมมันจริงเขาก็เชื่อเห็นแล้วเขา
อ่ะเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม
ครับครับ
ก็เชื่อมันก็เกิดผลเสียได้นะครับ
อืม ใช่มันเป็นผลเสียต่อตัวเรามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
นี่จะขยายเรื่องบัญชีม้าอีกนิดหนึ่ง
ได้เลยฮะ
อืม
คือเมื่อกี้เรื่องยาจบไปแล้วเรื่องยาโทษแรงมากแรงแรงจนอย่าไปแตะ
อ่า แรงอย่าไปยุ่ง
อืม
เลย
อืม
นิดเดียวไม่ทีนี้เรื่องของบัญชีม้าเกี่ยวกับเว็บพนัน
อ่า
ตอนนี้หลังจากที่เราอาจจะได้เคยเข้าไปในเรือนจำหลายที่
อืม อืม
ครับ
คดีที่ รองจากยาเสพติดตอนนี้จะเป็นเรื่องฉ้อโกงเรื่องบัญชีม้าแหละ
อ่า
อืมอืม
ใช่ไหมจริงก็ไปปรึกษาทนายความมาก็จะเอาความรู้มาว่าตอนนี้ถ้าเปิดบัญชีม้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ยมันอัตราโทษยังไง
อืม
จริงๆมันจะมีข้อหาเกี่ยวกับการรับจ้างเปิดบัญชีเลยคือ3ปี
อืม
โอ้โห
3ปีก่อนใช่ไหมเปิดลงทะเบียนซิมการ์ดเปิด
อืม
อืม
บัญชีเนี่ยโดนแล้ว3ปี
อืม
เนี่ยผมไปจ้างพี่เอิญพี่เอิญผมจ้างพี่500เปิดบัญชีผมหน่อย
500มาได้มาได้เพิ่ม
เราเอาไปใช้อะไรก็ไปเลยแต่วัน
อืม
อืม
หนึ่งซวยขึ้นมาเนี่ยย้อนมาชื่อพี่เอิญขึ้นมา
อืม
อันนี้คือ3ปีก่อนแล้ว แต่มันไม่ได้จบแค่นี้
อ่า
มันไม่ได้จบแค่เปิดบัญชีอันนี้คือเรื่องของแค่การเปิดบัญชีเฉยๆมันจะมีเรื่องของการฟอกเงินตามมาอีก
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าบัญชีเนี่ยเอาไปใช้เกี่ยวกับเว็บพนัน
อืม
แล้วนำไปสู่ศาลเป็นคดีความเขาแยกกรรมออกมาเลย
อืม
อัตราโทษฟอกเงินเนี่ยมัน1 ถึง 10 ปีแล้วถ้าเขาบวกไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหมันหลายสิบปี50ปี100ปีได้เลยจริงๆก็คือเราแค่เปิดบัญชีสมมุติว่าได้500
100 บาท
อืม
โดนตัดสินมาอาจจะเท่าเจ้าของเว็บเลย แล้วก็โดนริบทรัพย์มันรุนแรงกว่าเราอย่าไปมองว่ามันอาจจะแค่3ปี
อ่า
อืม
ได้เงินมาอะไรมันไม่คุ้ม
เออ มันมีอะไรลึกกว่านั้นว่าคือไอเอาไปทำอะไรมาบ้างใช่บัญชีอ่ะโอ้โห
อืมอืมวุ่นวายมาก
ใช่ใช่ ครับจริงๆตอนเนี้ยมันสิ่งเร้ามันเยอะนะต้องบอกว่าในปัจจุบันใช่ไหมคนเราก็อยากได้อยากมีแต่
อืม
อืม
ว่าการที่เราไปตัดสินใจเพียงชั่ววูบอะได้เงินเพียงไม่กี่บาทแล้ว
อืม
อืม
ต้องมามีคดีความเนี้ยมันไม่คุ้ม
อืม
ครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการคบคนเนี่ยสำคัญมาก
อืม เออเออ
อืม
สำคัญมากเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนใช่ไหมถ้าเราไปอยู่ในจุดคนที่มันไม่ดีนะคนดีๆเขาก็ไม่กล้าเข้ามาหาเรา
อืม
ใช่ไหมเขาไม่กล้าจะแบบเอ้ย
อืม
อื
ไปทำงานนั่นกันไหมไปลงทุนไปนี่กันไหมเขาก็จะมองว่าเราอยู่ในสังคมที่มันไม่ดี
ม
แต่ถ้าเราไปอยู่เอาตัวเองไปอยู่ในคนที่เขาดีๆตั้งใจทำงานทำการคนที่ไม่ดีจะไม่กล้าทักหาเราเลย
อืม ครับ อืม อืม
อืม
ผมสังเกตดูหลายคนแล้วว่าพอเราไปแบบตั้งใจทำงานทำการไปนู่นไปนี่คนไม่ดีเขาก็จะเริ่มเฟดหายไปจะไม่เอ้ยไปเที่ยวไหมไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยก็จะไม่มี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เราสามารถเลือกเองได้
อืม
เออ
เลือกว่าจะอยู่จุดไหนแล้วเรานำพาไปสู่จุดไหนไงครับ
อืม
เออเนี่ยสอนเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าชีวิตเราก็ใช้แบบนี้
อืม
ครับ
ถ้าไปอยู่กับคนกลุ่มแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนดีๆมันก็ไม่อยากเข้าหาเรา
อืม ก็ไม่อยากเข้าหาจริงๆอันนี้
อ่า
เออถ้าเราทำมาหากินเนี่ยคนดีๆก็จะเข้ามาสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา
จริง อืม
ใช่ใช่
การเลือกคบคนน่ะสำคัญ
ใช่ครับ
คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด
อ่า
อืม
ถูกไหม
ครับใช้
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
พาไปหาผลอืม
ได้เสมอครับ
และเนี่ยผมจะบอกว่าพี่เบนซ์เนี่ยนะ โอเคทุกคนรู้จักละสมัยก่อนโด่งดังแต่ว่าเขาก็เข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำ
อืม อืม
สุดๆและอยู่บำบัดเนี่ยสุดๆ
และที่สุด
ครับ
อยู่มาหมดแล้ว
ฮะ
เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยดิ
เออ
ครับก็สู้จนยกฟ้องแต่ก็จริงๆไม่ได้โกรธทางราชทัณฑ์นะ
อืม อืม
ครับ
เพราะว่าเราสู้คดีตามกระบวนการกฎหมาย
อืม
อืม
เราไม่โกรธเขาหรอกว่าเอ้ยเขามาขังเราไว้อะไรยังไงใช่ไหม
เขาเออมันไปตามขบวนมัน
แต่อย่างน้อยก็ในร้ายก็ยังมีดีเราก็ได้ไปเรียนรู้ชีวิตเพราะ
อืม อ่า
อืม
ว่าเกิดมาก็ไม่ได้เคยลำบากอะไรจนเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็ถึงรู้ว่าโอ้ชีวิตมันก็มีแค่นี้เอง
เออ
อืม
ใช่ไหมเราไปอยู่ในจุดที่มันแย่สุดแล้วเนี่ยในทุกวัน
อืม เออ
อืม
นี้ไม่มีอะไรเลวร้ายแล้วเหลือแต่
เออ
อืม
ความตายแล้วใช่ไหม
เออเออ
เหมือนที่หมอดูเคยบอกอุ้ยไม่ตายก็ติดคุกนั่นคือมัน
อืม
เออ
สองสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุด
อืม
อย่างเนี้ยเรื่องที่หมอดูบอกเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคู่คดีผมเพิ่งเสียชีวิตในเรือนจ
ครับ อืม
อืม
ำติดมาแล้ว8ปีนะฮะ
เออ
อืม
เป็นโรคไตโรคอะไรก็คือนั่นก็คือมันก็เลวร้ายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้เราอย่าไปมองไกลเรามองว่า
อืม อืม
อืม
สิ่งรอบๆตัวความสุขมันก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองใช่ไหมเรายังมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีลม
เออ
อืม
หายใจเนี่ยคือมันคือสิ่งที่เราต้องขอบคุณแล้วว่ามันยังเป็นสิ่งดีๆของเรา
อืม
อืมอืม
คือ มันอยู่ที่วิธีคิดของพี่ด้วยพี่คิดบวก
ครับ
อืม
ไม่ได้คิดลบคิดเสียเอ้ยกูต้องมาเข้าคุกไปอย่างงู้นนี่ต้องมาชดใช้ต้องรับผิดชอบไม่ใช่
ก็เป็นเสมือนกันไปอยู่คุกก็ได้สัจธรรมหนึ่งมาเลย
อย่างน้อยเราก็ได้ ใช่อย่างน้อยได้
ครับ
อืม
สัจธรรมชีวิตออกมา
แล้วก็การที่ไปอยู่คุกยาเนี่ยจริงๆก็สัมผัสว่าก็คือคนปกตินี่แหละที่เขาทำอาชีพที่มันไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมเขาก็คุยคบหาอะไรกันไปแต่ว่า
อืม อืม
เขาเลือกสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องแต่สุดท้าย
อืม
อืม
แล้วเขาก็ทำเพื่อที่จะเป็นอาชีพที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกเมีย
อืม
อืม
เขา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้กลัวติดคุกหรอกเขากลัวอดตาย
อืม อืม
อืม
มันมีอยู่ทีหนึ่งผมไปอยู่โรงพยาบาลกรมตอนนั้นป่วยไปนอนโรงพยาบาลกรมไปเจอคนเตียงข้างๆก็คุยกันทั่วไปว่าเอ้ยเป็นอะไรคดีอะไรเขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันฟังแล้วมันน่าตกใจมากเขาว่าเคยติดมาแล้วครั้งหนึ่ง10
ครับ อืม
กว่าปีคดียา10 กว่าปีปล่อยไป
ครับ อืม
แล้วก็ไม่นานประมาณอาจจะระยะเวลาไม่ถึงปีถูกจับเข้ามาใหม่
ครับ เออ
คดียาเหมือนเดิมสู้แพ้ยกประหาร
อืม
ก็นอนคุยกันโอ้โหนี่รอบสองยกประหารแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะอุทธรณ์
อืม
เหลือตลอด
ครับ
ได้ลดโทษลงมาเขาก็ดีใจแล้วเขาบอกว่าเขากำลังจะฎีกาขอลดโทษถ้าฎีกาเหลือ33เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวออกไปนะผมลุยได้อีกรอบนึง
เฮ้ย
เฮ้ยผมก็มองว่าโอ้โหชีวิตนี้แบบไม่เอาอะไรแล้วเหรอเกิดมาเพื่ออยู่ในคุกอย่างเงี้ยเหรอ
เกิดมาเพื่อราชทัณฑ์
เออใช่ไหม
เออ มันมีคนแบบนี้จริงๆผมก็เจอ
อ่าฮะ
รอบนี้ยังไม่หมดเลยถ้าได้
เออ
อืม
33นะติด33ไม่ติดอาจจะ15ปีสมมตินะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าออกไปเขาลุยอีกรอบนึงเขายังไหวอีกรอบนึงก็บอกโอ้โหแบบจบแล้วชีวิตก็แบบเกิดมาแบบไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยอ่
บูต่อย
เออมันจะวนใช่ถ้าเจอมันจริงอ่ะ
ะ
เออจริง
มันก็จะวนอยู่แค่เนี้ยก็คือสัจธรรมที่พี่เบนซ์ไปเจอมานะ
อืม
ครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยอยากพี่เบนซ์ให้กำลังใจหรือฝากอะไรสักอย่างสำหรับคนที่ดูเนี่ยสักนิดนึง
ครับก็จริงๆก็อยากจะ มองทุกๆสิ่งรอบตัวให้มันเรียบง่ายอย่างตัวผมเองจะบอกตัวเองตลอดว่าแค่ไม่ทุกข์ก็สุขแล้ว จริงแค่วันนี้แค่เราไม่ได้มีเรื่องมาทุกข์มากระทบใจก็ถือว่ามีความสุขแล้วใช่ไหมครับใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักให้มันคุ้มค่าที่สุดทำทุกวันให้มันมีความหมาย
อืม เออ อืม
นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากพี่เบนไม่ได้ออกช่อง
ครับผม
YouTube ใครเลยนะ
ขอบคุณครับครับ
ไม่ได้ออกช่อง YouTube ใครเลยนะแต่ว่าให้เกียรติมาออกช่องเราพวกผมก็จะรักษา
ครับเป็น FC อยู่ครับ
ไม่ผมจะรักษามาตรฐานด้วยเพราะว่าพี่เบนก็ไม่ใช่ว่าออกสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็จะรักษามาตรฐานความดีตรงนี้ไว้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมครับผมครับผม
แล้วพบกับ
ครับ ครับ
ช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการเลยนะ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่
ว่าครั้งต่อไปจะไปสัมภาษณ์ใครงั้นวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ